สำหรับประเพณีเรื่องตุงซาวานะครับจากที่กลุ่มของพวกเราได้ไปศึกษาข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่จะมาลงพื้นที่จริงก็ได้ข้อมูลว่าในปัจจุบันนะครับอำเภองาวมีโบราณสถานที่สำคัญอยู่สี่วัดที่มีความเกี่ยวข้องกับผืนผ้าตุงซาวาได้แก่วัดน้ำจำหรือว่าวัดดอนมูลนะครับเป็นวัดที่มีความเกี่ยวกับตำนานของตุงซาวาวัดปงคกนะครับเป็นวัดที่ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพในการจัดทำตุงซาวาวัดพระธาตุม่อนทรายนอนนะครับเป็นสถานที่ในการถวายตุงในสมัยปัจจุบันและวัดศรีมุงเมืองนะครับซึ่งเป็นวัดแรกของชาวอำเภองาวซึ่งจากภาพตุงที่เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับนั่นก็คือตุงที่เราได้นำมาแสดงเป็นตัวอย่างตอนนี้เราอยู่ที่วัดปงคกนะครับเพื่อจะมาดูตุงจริงๆนะครับว่าเป็นตุงแบบไหนแล้วก็ใช้ในการทำอย่างไรบ้างนะครับก็เลยเลือกที่จะมาลงที่วัดปงคกก่อนเป็นที่แรกนะครับซึ่งก่อนที่จะมาลงวัดปงคกก็ได้ผ่านวัดน้ำจำมาแล้วนะครับซึ่งก็ได้ข้อมูลมาว่าเจ้าอาวาสท่านที่เขาได้รู้ข้อมูลมาก่อนเนี่ยท่านได้มรณภาพไปแล้วแล้วก็ไม่ได้สืบทอดข้อมูลไว้นะครับก็เลยทำให้พวกเราเลือกที่จะมาดูสถานที่จริงที่เขาจัดทำตุงนั่นก็คือวัดปงคกนั่นเองครับ สวัสดีครับวันนี้พวกเราก็มาลงพื้นที่วิชาคติชนวิทยานะครับวันนี้พวกเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับประเพณีตุงซาวานะครับขณะนี้พวกเราก็อยู่กันที่
วัดปงคกค่ะ
วัดปงโคกค่ะ
วัดมัน
อารมณ์ประมาณแบบมีคนจะมายับพระนางคนนี้อ่าแล้วเสร็จปุ๊บยับไปจะไปฆ่า
อืม อืม
เสร็จปุ๊บฆ่าเสร็จปุ๊บวิญญาณของนางก็ลอยออกมาเป็นตุง
เออ
อ๋อแล้วเจ้ารับ
บ่ใจ้ บ่ใจ้วิญญาณ คือเทวดาลงมารับ
อ๋อลงมารับวิญญาณ
อืมวิญญาณของเปิ้นคือไปขึ้นสวรรค์อย่างนี้นะ เป็นกรรมเป็นอะหยังบ่รู้มันเนาะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านอาจารย์วันลบนนทมันนะคะ ผู้มีความรู้เกี่ยวกับประเพณีตุงซาวานะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์อาจารย์วันลบเกี่ยวกับประเพณีตุงซาวาค่ะ
ถ้าวัดที่เริ่มแต่ๆก็คือวัดปงคกนั่นแหละ วัดปงคกจะเริ่มตุงซาวาแต่ว่าถ้าสถานที่ เสาตุงครั้งแรกแต่ๆคือวัดบ้านน้ำจำ บ้านทรายมูลนั่นแหละเออบ้านดอนมูล
บ้านดอน
<coughs> ครับ เกิดจากพุ่นที่บ้านดอนมูลเสร็จแล้วคือเจ้าก็ย้ายจากเสาจากวัดดอนมูลมามาไว้ วัดมนไซนอนเพราะมันติดถนน <coughs> มันติดถนนก็เลยย้ายเข้ามาเพื่อ แต่ตัวที่ทำแต่แต่ เนี่ยแต่แต่ก็คือ <coughs> วัดปงคก ส่วนประวัตินั่น <coughs> มันเกี่ยวกับเจ้าเมืองงาวแต่ก่อน เจ้าเมืองงาวแต่ก่อนที่ชื่อว่าแม่นางสัพพกิ เนาะ ซึ่งเจ้าเมืองงาวงาวแต่ก่อนนี่ มาจากเมือง <coughs> พะเยา จากพะเยา นับตั้งแต่อาณาจักรโยนกเชียงแสนโยนกนครแตกเนาะ หล่นลงมาขึ้นตั้งเหนือก็เป็นของพญาเมงลายมังลาย ลงมาทางใต้ก็เป็นขุนเจืองเป็นพ่อขุนงำเมือง ส่วนหนึ่งไปยึดที่พะเยาแห่งส่วนหนึ่งก็เข้ามางาว เป็นเป็น รุ่นแรกๆรุ่นก่อนๆของคนอำเภองาวบอกว่างาวมาจากไหนเนี่ยนะ <coughs> จากนั้นมาส่วนตำนานแม่นางสัพพกี้นี่ เป็นตำนานเล่าเนาะ เล่าสืบต่อกันมา
เป็นมุขปาฐานนะครับ
อ่า เป็นเป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมาเป็นตำนานแต่เปิ่นก็มีตีเข้าเป็นร่างทรงอย่างเปิ่นเรียบร้อยนะ อยู่บ้านดงสลา <coughs> เป็นร่างทรงแม่นางสัพพกี้ เอ่อเป็นแม่นางสัพพกี้นี่เป็นเจ้าเมืองงาวแต่ก่อน ซึ่งบางตำราบอกว่า เออมาจาก เมืองลับแลของจังหวัดอุตรดิตถ์ แถวนั้นเป็นห้องว่าสุภกิจ สุภกิจแต่ พอเข้ามาอยู่งาวเข้ามางาวเข้ามาแดนเมืองแปะเมืองงาวเพิ่นก็มารวบรวมผู้คนแต่ก่อนคนงามแตกแยกออกกันไปนะ ก็เลยเอามารวบรวมสร้างเป็นบ้านเป็นเมืองขึ้น มาปกครองเมืองงาว จากสุภกิจคนงาวก็ห้องว่า สัพพกิ สัพพะแปลว่า
หลายอย่าง
เออหลายอย่างกิแปลว่า <coughs> อย่างเมื่อกี้แต่ว่านะ คนเมืองว่า
อ๋อมันเป็นกรรมประกอบครับ
หมอบอกเรากิ แปลว่าเก่ง
อ๋อเก่งหลายอย่าง
อ่าเก่งหลายๆอย่าง สัพพกิปกครองบ้านเมืองงาวอยู่ เก่งหลายๆอย่าง หลังจากปกครองแล้ว อ่าเปิ่นแดนของเปิ่นอยู่นี่นะ <coughs> อยู่ที่ วัดใหม่บ้านศรีวงเมือง เสร็จแล้วแต่ท่านก็จะมี อัน ที่ เปิ่นสร้างเป็น เขาห้องใหม่เนาะ ที่เคารพที่กราบไหว้เพิ่นเนาะ
เป็นสัตว์เป็นนี่ครับ
ที่ตั้งตั้งเป็นศาลของเพิ่นอยู่
อ๋อ
ของวัดศรีวงเมือง แล้วก็จะมีวัดศรีวงเมืองก็จะมีหลักฐานอันหนึ่งคือคูบ้านคูเมืองสมัยที่เพิ่นอยู่ คูคูเมืองล้อมล้อมวัดเลย ล้อมวัด เป็นคูเมืองแต่ก่อน ซึ่งเป็นคูเมืองช่วงที่ <coughs> มีเกิดศึกสงครามขึ้นมานั่นคือ ปี่ของเปิ้นอยู่คนหนึ่ง ครองเมืองเจ้าเมืองพะเยา ชื่อว่าเจ้ากะละปัด เจ้ากะละปัดนี่อยากจะมาแอวหาน้อง ซึ่งทั้งคนชื่อเสียงของน้องบอกว่าเป็นคนที่ อบอ้อมอารี เนาะเป็นคนที่เก่ง ก็เลยจะอยากจะเข้ามาดูแต่บ่ได้เข้ามาโดยตรงเอา ขี่ม้าจากพะเยามาลงบ้านหนองเหียง เสร็จแล้วก็ปลอมเป็นขอทาน <coughs> เป็นขอทาน มาขอข้าวกิน มาเจอน้องเจอทหาร ทหารก็เลยเอา ข้าวเน่าให้กิน เอาข้าวเน่าเจ้ากระปัดกับโคด โคดกลับไปแต่ไม่ได้กลับทางพะเยากลับทางเส้นนี้ ผ่านหน้าประชารัฐเข้าบ้านหนองเห็ด เอาข้าวเน่าไปขว้าง บริเวณนั้นก็เลยชื่อว่า ทุ่งข้าวเน่า
ถุงข้าว
ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ส่งเขาบ้านเขาส่งข้าวเน่า
ตรงข้าวเหนียว
อ่าห้องส่งข้าวเน่าแล้วก็เข้าไปตั้งพะเยาตั้งบ้านทำมันปีนเข้าพะเยา <coughs> เสร็จแล้วก็ส่งสารส่งจะได้โม่เนาะ บอกว่าแฮม เจ็ดวันแปดวันสิบวันเนี่ย จะมา โจมตี ซึ่ง เออน่าน่าน่าจะเหมือนกว่านั้น เพราะช่วงที่เป็นคุดคันคูเมืองนี่ก็เหมือนอยู่ เจ้า <coughs> เจ้านางสับกี้ก็เลย เกณฑ์คนเกณฑ์บุคคลคนงามขุดขันคูเมืองรอบรอบเมืองกันก็คือรอบวัดใหม่ ปัจจุบันนี้คันคูเมืองก็ยังอยู่ รอบเมืองนั่นแหละ พอ เหมือนเหมือนเข้าเจ้ากระปัดก็เลยยกทัพเข้ามา ยกทัพเข้ามาตีแต่ว่าเออ บ้านเมืองก็จะมีสิ่งคุ้มกันอย่างเนาะ สิ่งคุ้มกันเสื้อบ้านเสื้อเมืองอยู่ อำนายก็บอกว่าบ่ฮื้อแม่นางนี่ลงจากเมืองไป นั่นคือเมืองเมืองวัดใหม่ เดี๋ยวถ้าไปเนาะไปวัดใหม่ <coughs> จะมีบันไดนาคลงไป บ่ฮื้อออกจากเมือง แต่แม่นางสัมกิ มีอยู่วันหนึ่งก็ลงจากเมืองไปออกด้านเพื่อไปอาบน้ำ อาบน้ำที่บ้านตกสลาพุ่น ที่บริเวณอาบน้ำของเปิ่นเขาห้องว่าหนองย่อง ย่องไปว่า
หย่องหย่อง
ย่องไปย่องไป
ย่องย่องย่อง
ย่องย่องเงี้ย
ย่อง
แบบ <laughs> ย่องย่อง
เหมือน
กินฮื้อปอต้องย่องฮื้อปองาม
เหมือน อ๋อแบบค่อยๆเดินไปอ่ะ
เออ กินฮื้อปอต้องย่องฮื้อปองาม
ยังพอต้อง
ย่องฮื้อปองามบ่ได้กินกัด กินฮื้อปอต้องย่องย่องไปว่าแต่งตัว
อ๋อ
เออไม่รู้
เออ
อ๋อที่อาจารย์หญิง
ก็ไม่รู้
เคยทำตอนนั้นอ่ะ
อ่ากินฮื้อปอต้องย่องฮื้อปองามแต่งตัวฮื้อปองามเหมือนที่มันล่ำเลยนะ ห้องวันหนองย่องมันดาวซับกี้ก็ออกไป
มันเหมือนเขาหย่องหย่องอีกอะเจ้า
เออมันใจมันใจย่องย่องนะมันค่อยค่อยย่องไปเนาะ นี่ย่อง
ย่อง
กำเมืองย่อง ย่องคือแต่ง แต่งตัว ย่อง พอแม่นางออกไปแล้ว ก็ข้าศึกก็เข้ามา สามารถโจมตีได้ จากเมืองที่เคย ต้านไปเหมือนนั่นน่ะโจมตีได้แม่นางก็หนี หนีวิ่ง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 ไปเลยจนถึงบ้านบ้านน้ำจำนั่นน่ะที่น้องไปดูวัดต่างๆถึงบ้านน้ำจำ ก็จะถูกฆ่า คือเจ้ากระปัดนี่จะฆ่า <coughs> ไปตันหน้าจะฆ่าแต่ว่าในอดีตแม่นางสักกี้คนนี้เคยช่วยหอยเอาไว้สองตัว เหมือนถูกไฟเผา เอาไปขวางไว้ช่วยชีวิตเป็น หอยทั้งสองก็ไปเป็นนี่เป็นเราเนาะ ไปเป็นนางฟ้า <coughs> นางฟ้าบนสวรรค์ก็หันว่า แม่นางสักกี้จะถูกฆ่าแล้ว จอมชาติก็เลยลงมาช่วย ลงมาช่วยได้เอาตุงลงมา ตุงหย่อนให้แม่นางสักกี้จับขึ้นไป
อ๋อ
อ่า แล้วก็เป็นสาวขึ้นนะ ดึงเป็นสาวเป็นสาวขึ้นจะได้มูนะ เอาห้องห้องเป็นตุงสาววา
ซาวาวา
สาวสาวขึ้น
สาวขึ้น
สาวก็คือก็คือปีนมันก็จะ
สาวเออสาว
สาวคือปีนแล้วมันก็เพี้ยนมา
สาวคือเฮาสาวเจียก
สาวเจือก
อ๋อสาวขึ้นสาวขึ้น
เอาเจียกมาสาวสาวจับเจียกขึ้นไปสาว
อ๋อ
สาวตุงขึ้นไป
อ๋อ
ไปสู่สวงสวรรค์
เราก็นึกว่าซาววา
อ่า
ผมก็นึกว่าตุงฮั่นมันยาวซาวาอีก
ถ้าว่าเปลี่ยนเป็นสาวได้เลย
เออตุงคำว่าสาวนี่ต่อไปก็เลยกลาย กลายเป็นสาว
เพี้ยนเสียง
เพี้ยนเป็นสาว
เพี้ยนเสียง
อ๋อ
พอคนตอน
กำเนิดเป็นสาวก่อนเนอกจาก
อ่าตอนแรกที่สาวสาวไม่ใช่ว่าสาวงามนี่มันใช่นะ
จ้ะ
เจ้า
สาวคือลักษณะอาการดึงขึ้น
สาวคือ จะอี้ไปปีนขึ้นไปปีนเชือกขึ้นไปขึ้นไปอ๋อ
เอ่อปีนปีนขึ้นไปเออ เอาก็สาวเจียกขึ้นไปเรื่อยๆจากนั้น เจ้ากระปัดก็เลยยกทัพกลับเมืองอย่างเก่า จากนั้นคนงาวก็ว่างเว้นพอดีก็ เลยสร้างตุงขึ้นมาคนภายหลังนั่นนะ สร้างตุงขึ้นมาเพื่อ ที่จะถวายดวงวิญญาณของแม่นางสักกิ ห้องว่าตุงสาวา ตุงสาวาตีจะใจมันก็คือสาวาเขาเนี่ย สี่สิบเมตร <coughs> สาวาคือสี่สิบเมตร สามเมตรสามสิบ
อันนี้เปิ่นยากกูวัดเลยก็เจ้าหรือว่าจะได้
<coughs> เปิ้นจะแบ่งกัน จะแบ่งกันปีหนึ่งจะมีเจ้าภาพอยู่สามสามตำบล อ่าก็แล้วแต่เจ้าคณะตำบลจะเป็นคนกำหนดว่าปีนี้ตำบลไหน
แล้วเปิ่นก็สามตำบลก็คือมารวมกันยากเป็นอันเดียว
ปีหน้าตำบลไหน เออเอามารวมกันเนี่ยอันเดียว
อ๋อเจ้า
เปิ้นก็หาทุนมา หางบมา ถ้าเปิ้นมาทำกันกับมาคือวัดประโคกเป็นคนทำ
อ๋อ
วัดประโคกก็ไปหาลุงป้าน้าอาต่างๆ เขามาทำกัน เป็น รูปร่างขึ้นมาการทำตุงกับแบ่งออกเป็นห้องเป็นห้อง เป็นห้องต่างๆทำเป็นห้องเขาก็แบ่งเป็นส่วนหัว ส่วนหัวส่วนหางของ ของตุง
แล้ว
อ่า
ส่วนหัวส่วนหางนี่มันมีความหมายก็เจ้าแต่ละอันเนี่ย
เอ่อ หัวนี่แล้วแต่ศาลาจะแปลง ศาลาบางคนก็แปลงหัวเป็นรูปของ พระพุทธเจ้า พระพุทธรูปอย่างต่างๆพระพุทธเจ้าขึ้นไปเนาะ หางนี่บ่มีแต่ ตอนหางมีอยู่อันก็ผ่านอันดีๆอดีต พอแปลงหางตุงสวาแล้ว เปิ่นเอารูปของ เอ่อ เครื่องหมายวัฒนธรรมของลำปางเขาใส่ตัว อ่าบางแห่งแบ่งเป็นห้อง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  เอ่อบางครั้งก็มีสิบหกห้อง นะ สวรรค์สิบหกชั้น มีชั้นอย่างพ้องจำได้ สิบหกห้องสวรรค์สิบหกชั้นแต่ถ้านับเดี๋ยวนี้ที่เป็นใส่ถ้าสิบหกห้อง มันคงจะเกินสิบหก
เกี่ยวกับกันมันก็
นั่นเกินสิบหก
เกี่ยวกับกันใช่ไหมแต่ละกัน
เอ่อซึ่งบาง
ไม่ใช่
บางบางตีเป็นแปลงขึ้นมาก็เอา อันนี้เข้าใส่
ไตรภูมิ
เอา เอ่อ ประจำวันเกิดอะ ประจำปีเกิด
ราศีราศีก็จะปีละ
พระธาตุเอาเอาเอาปีเกิด ปี รูปรูปสัตว์ต่างๆที่เป็นปีเกิด สิบสองปีเออสิบสองนักษัตริย์ใส่เข้าไป นะแล้วก็มีวงตั้งกลาง ส่วนหางนี่ บางแห่ง
แล้วแต่เนาะเจ้า
แล้วแต่ อันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นรูปอย่างก็ได้ แล้วแต่สลาเป็นจะแปลง เนาะแต่เพิ่นจะมีด้านข้างด้านข้างนี่ห้อยลงมาน่ะเขาห้องว่าใบไฮ ก่อนที่เพิ่นจะถวายตุงเพิ่นก็มีพิธีกรรมอย่างอยู่ ก่อนที่จะ ถวายตุงให้พระเจ้าสวด <coughs> จะมี การ เอ่อ ส่งกวัดทำสตุงสตวงร้อยแปด ทำสตวงใหญ่ๆนั่นน่ะสตวงร้อยแปดใส่อย่างพองน่ะ ทำไต้ยังอยู่
แล้วก่อนเจ้าแล้วตุงสวาของเฮานี่มันแตกต่างจากตีเจียงใหม่ตีพะเยาอีกว่าเจ้าหรือว่าเหมือนเหมือนกันหมดเลย
แตกต่าง ตีเชียงใหม่ของพะเยาของทั่วไปที่ยาวๆนั่นน่ะ
เจ้า
อันนั้นเป็นตุงทั่วไป เป็นตุงทั่วไปแต่ของตุงสาวานี่จะเป็นตุงทำเฉพาะ
อ๋อ
เพื่อถวายดวงวิญญาณ
แล้วเฮาจะยะไหนพ่องเจ้า ยะแถวบ้านเฮาเนี่ยกะเจ้าหรือว่าจะได้
เนี่ยแต่งาวอย่างเดียวที่อื่นมี
อ๋อ
วันที่สิบเจ็ดเมษายนของทุกปี
แต่ที่อื่นเปิ้นมันยากกันเนาะเจ้า
นะ บ่มีมี
อ๋อ
ที่อื่นจะมี คำทำนายบอกว่า หนึ่ง เอ่อเอาเพื่อถวายแม่นางสักกีอันที่สองคือเพื่อทำนายดินฟ้าอากาศ ของอำเภองาว
ว่าปีนี้เป็นจะได้อีเนาะ
อ่าปีนี้จะเป็นจะได้แห้งแล้งมีน้ำแล้วสมบูรณ์
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดพระธาตุม่อนทรายนอนนะคะ ซึ่งวัดนี้นะคะก็ จะเป็นเจ้าภาพในการจัดประเพณีนะคะ ตุงซาวาในทุกๆปีค่ะ ค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณที่มีการจัดประเพณีตุงซาวานะคะ
ค่ะ แล้วที่เห็นเป็นเสาธงด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเสาธงที่ใช้แขวนตุงซาวาในทุกๆปีค่ะ
และนี่ก็คือตัวอย่างตุงซาวาที่หลงเหลือจากปีก่อนๆนะคะ เนื่องจากปีที่แล้วไม่ได้จัดค่ะ เพราะว่ามีการระบาดของไวรัสโคโรนาค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศาลเจ้าแม่สุภกิจค่ะ โดยตั้งอยู่บริเวณทางขึ้นวัดศรีมุมเมืองนะคะ เจ้าแม่สุภกิจนะคะ มีความเกี่ยวข้องกับประเพณีตุงซาวาของเรานั่นเองค่ะ